เรื่องแผ่เมตตาก็พระศาสดาตรัสไว้อย่างนั้นนะเป็นอาการของ ความรู้สึกของการแผ่เมตตาที่ พระศาสดาจะตรัสกับวาเสตะว่าจะแผ่เมตตาเนี่ย <coughs> จิตต้องละนิวรณ์ห้าได้ก่อน เมื่อจิตละนิวรณ์ห้าได้แล้วเนี่ย ถึงจะทำจิตประกอบไปด้วยเมตตา อย่าลืมว่าเมตตาเนี่ยเป็นธรรมเครื่องปรุงแต่งเราต้องปรุงแต่งจิต ให้เกิดความรู้สึกเมตตาขึ้น นะ แล้วทำความรู้สึกเนี่ยไป ยังทิศทั้งสี่ทิศเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางนะเบื้องหน้าซ้ายขวาหลังทั้งหมด ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนการเป่าสังของบุรุษผู้มีกำลัง นะ บุรุษมีกำลังจะมีกำลังได้นิวรณ์ห้าต้องดับ จึงจะเป็นจิตที่มีกำลัง ดังนั้นแผ่เมตตาก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน นะโยมต้อง ละอกุศลห้าอย่างได้ นะ นิวรณ์ห้ามีกามฉันทะพยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา นะ พระองค์บอกเปรียบเหมือนบุรุษที่มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด นะ ในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกัน เวลาเป่าสังและเสียงนี่มันวิ่งไปทางทิศเหนือทิศใต้ทางเดียวไหมมันกระจายไปทุกทิศทางใช่ไหมเหมือนกัน เหมือนลักษณะของการทำความรู้สึกประกอบด้วยเมตตามันก็แผ่ไปทุกทิศทางเหมือนกันเหมือนเสียงสังที่เป่าไปนะ และการจะทำได้ต้องมีกำลัง นะ มีกำลังของจิตที่จะทำได้คือละนิวรณ์ห้าให้ได้ นะ อานิสงส์การแผ่เมตตาจะมี11ประการนะ มีหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข นะไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ นะเทพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น นะ มีสีหน้าผุดผ่องนะจิตตั้งมั่นด้วยรวดเร็ว นะ <coughs> ถ้า ยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปเนี่ยจะไปบังเกิดในพรหมโลก นะ นี่ก็เป็นอานิสงส์ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ นะ การแผ่เมตตาพระองค์บอกแม้ชั่วเวลาสูดดมของหอม มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลห้า นะ เรารักษาศีลห้าเนี่ย แต่แผ่เมตตาชั่วสูดดมของหอมแป๊บเดียวเนี่ย มีอานิสงส์มากกว่า บางทีจะไป ปนกันกับการอุทิศบุญกุศล การอุทิศบุญเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้น้อย นะได้ผลไม่มากแต่การแผ่เมตตาเนี่ยได้ผลมากกว่าเยอะเทียบกันไม่ได้ นะ แต่คำแต่งใหม่ไปแต่งการอุทิศบุญให้มีผลมากเอง พวกเราก็เลยมุ่งสนใจในเรื่องการอุทิศบุญกุศล ซึ่งสัตว์ทำกรรมใดไว้เนี่ยดีก็ตามชั่วก็ตามสัตว์จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆไม่ใช่รับผลของคนอื่น นะ ถ้าคนอื่นทำให้แล้วได้ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย พระศาสดามีบารมีมากที่สุดผู้เจ้าทำให้พวกเราพร้อมหมดแล้ว นะ พวกเราไม่ต้องทำเอง นะ แต่จริงๆพวกเราทุกคนต้องทำเอง นะ อกุศลเกิดขึ้นในจิตโยมเนี่ย ใครจะช่วยละได้นอกจากตัวเองต้องละ นะ เมื่อกี้เราก็ได้ฟัง คำสอนจากพระโอษฐ์อยู่แล้วว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเนี่ยเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ โยมคิดนึกเรื่องใดก็ตามวิญญาณ ไปตั้งในอารมณ์นั้นละ นะ ร่างกาย ไม่มีวิญญาณแล้วนะขณะนั้น วิญญาณเนี่ยจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาพระองค์เรียกการมาการไป พอวิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั้นเนี่ย นะ นั่นคือภพใหม่ เวลาจิตหรือวิญญาณของโยมไปตั้งในอารมณ์นั้นเนี่ย ใครจะไปละให้ได้ เวลาโยมโกรธใครจะละความโกรธให้โยมได้นอกจากตัวโยมเองใช่ไหม หลักเดียวกัน นะ อารมณ์นั้นพระองค์เปรียบเหมือนภพ อารมณ์นั้นเนี่ยคือที่ตั้งของวิญญาณเรียกว่าวิญญาณฐิติ ฐิติแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณ นะ พระศาสดาบอกเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี โดยพระองค์เปรียบวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช ภพเปรียบเหมือนผืนนาอารมณ์เนี่ยเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงมาในผืนนาจิตปลิวไปรับรู้อารมณ์ นะ รับรู้แล้วก็มีการตั้งขึ้น เมล็ดพืชมาตั้งบนผืนนาเดี๋ยวก็งอกขึ้นมา พระองค์บอกว่าเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เห็นนะ ภพที่เราเป็นผู้พอใจเข้าไปยึดถือเอง ใครเป็นผู้ยึดถือเราเองเป็นผู้ยึดถือตรงนั้น และพระองค์เปรียบภพเหมือนกรรม ภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชพระองค์อุปมาอันหนึ่งว่ากรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรมแล้วมันก็งอกขึ้น ด้วยความสดของพืชยางในพืช นะ ดังนั้นกรรมผืนนา ภพอันเดียวกันหรือวิญญาณฐิติอันเดียวกันที่ตั้งวิญญาณ หรืออารมณ์ที่เรานึกคิดปรุงแต่งรู้สึกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เห็นนะ นี่คือเรากำลังสร้างภพหรือกำลังสร้างกรรมการอธิบายเรื่องภพเป็นการอธิบาย แค่ว่าจิตเข้าไปตั้ง แล้วเกิดขึ้นมาเรียกว่าชาติกำลังให้เราเข้าใจในเรื่องภพกับชาติแยกกันยังไง ภพคือที่ตั้งของจิต และชาติคือการที่จิตเจริญงอกงามไพบูลย์ในที่ตั้งนั้นในอารมณ์นั้น ที่มันไปรับรู้ ส่วนกรรมเนี่ย นะเหมือนกันแต่เป็นการลงรายละเอียดว่า ต้นพืชนั้นจะงอกมาดีงอกมาเลว เพราะพระองค์จะจำแนกกรรมเป็นสามระดับ เป็นผืนนาสามระดับคือผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี เมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาเลวงอกดีไหม ไม่ดีตกลงไปในผืนนาดีงอกมาดีใช่ไหม ผืนนาเลวคืออกุศลกรรมบท10ผู้เจ้าบอก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้เป็นผืนนาเลว งอกมาเป็นอะไรบ้างสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย ต่ำกว่ามนุษย์คติ3อย่าง ส่วนผืนนาดีเมล็ดพืชปลิวตกลงไปจิตไปรับรู้ งอกมาเป็นอะไรมนุษย์เทวดา นะ นั้นเวลาจิตเราคิดเรื่องใดเนี่ยคิดปุ๊บเกิดร่างกายตายพอดี ซึ่งไม่รู้ว่าร่างกายจะตายเมื่อไหร่ เหมือนโยมขับรถไป กำลังคิดเพลินรถชนปึ้งตาย กำลังคิดเรื่องนี้จิตโยมไปอยู่ตรงนี้ เพราะความเป็นเราไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียวความเป็นเรามีจิตด้วย จิตไปไหนความเป็นเราไปอยู่ตรงนั้น ความเป็นเรายึดจิตเป็นหลัก สัตว์แปลว่าผู้ยึดติดไม่เคยปล่อยการยึดถือซึ่งจิต จิตดวงหนึ่งดับปุ๊บมันยึดจิตดวงใหม่ต่อแล้วจิตค่อยไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ ค่อยไปตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขาร แล้วยึดไอ้สี่ธาตุต่อว่าเป็นเราอีก ยึดจิตเป็นเราไม่พอ พอจิตไปตั้งตรงไหน เราก็ยึดว่าตรงนั้นเป็นเราเช่นจิตมาตั้งในกายเราก็กายเป็นเรา แต่พอกายพัง ความยึดในจิตยังมีอยู่ จิตไปเกาะอารมณ์ไหน ความเป็นเราตามไปตรงนั้น ไปพร้อมกับจิต เมื่อจิตไปตั้งในอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นเป็นผืนนา จิตเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้น นั้นเป็นชาติ สัตว์จะยังอัตภาพให้เกิดขึ้นใหม่ตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี โยมก็ได้เป็นสัตว์นรกบ้างเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง นะ เหมือนที่เราได้มนุษย์คราวนี้ ก่อนตาย ก็ปลิวมาผืนนาที่ดีหน่อยนะโตมาก็เป็นมนุษย์นะ ซึ่งหลายคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดามาเนี่ยพุทธเจ้าบอก และก่อนตายเนี่ยพวกเราจะปรารถนาสามอย่าง ปรารถนาให้ไปสู่สุคติปรารถนาให้ได้ลาภ ปรารถนาให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุก็เลยสงสัยว่าก็เทวดามันก็ดีแล้วอะไรคือสุคติของเทวดาอีก พระศาสดาบอกการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา นะ ตอนนี้โยมสมปรารถนาหนึ่งอย่างคือได้เป็นมนุษย์ อย่างที่สองได้ลาภหรือยัง อะไรคือการได้ลาภโยมบอกผมมีทรัพย์มากมายได้ลาภแล้ว พระเจ้าบอกยังนะ อันนั้นได้ตาไปข้างเดียวตาที่ทำให้ทรัพย์เกิดขึ้นทั้งโลก ยังตาบอดอีกหนึ่งข้างทรัพย์ทางธรรมยังไม่เกิด นะ แต่ถ้าใครมีศรัทธาในคำสอนที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว พระศาสดาบอกนี่คือส่วนแห่งการได้ลาภ นะโยมมีศรัทธาในคำสอน ของตถาคตหรือยัง พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาตรงๆนะ เหมือนเราไปเข้าเฝ้าพระศาสดาเราก็ได้ยินได้ฟังอย่างเนี้ย นะ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้าหายใจออก เนี่ยภิกขุเป็นผู้ที่ทรงจำคำตถาคตมาถ่ายทอดคนเก่งที่สุดมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า นานๆจะเกิดขึ้นทีที่เหลือเป็นผู้ฟังฟังทรงจำคำพุทธเจ้ามาถ่ายทอด แล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติตามได้ผล ตามที่พุทธเจ้า นะ บอกไว้เป็นโสดาบันสกทาคานาคาอรหันต์แล้วแต่ เป็นปัจจตังแต่ละบุคคลให้พยากรณ์ตนเอง นะ นั้นคนที่เก่งที่สุดบัญญัติมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้านานๆจะเกิดขึ้นทีความห่างของการเกิดของพระเจ้านานมาก นะ ที่เหลือเป็นผู้ฟังทั้งหมด เป็นผู้ฟังประเภทภิกขุเป็นผู้ฟังประเภทภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้เดินตามทั้งนั้น ภิกขุภิกขุณีพระองค์จัดว่าเป็นผืนนาดีของพระองค์ เพราะเรียกว่าละบ้านเรือนมาแล้ว นะ มีความศรัทธาอย่างลงมั่น นะ แต่บางคนบวชมาแล้วก็เป็นแค่ภายนอก ใจไม่อย่างลงมั่นนะ ก็เรียกรักตถาคตพอประมาณ นะรักนิดหน่อย ยังวิ่งไปศรัทธาเจ้าที่เจ้าทาง พระพรหมพระภูมิเทพนั่นโน่นนี้ อันนี้เรียกว่า ศรัทธาของเขาไม่ประดิษฐานด้วยดีไม่ตั้งมั่นด้วยดี ในลาภที่ได้ดีแล้วไม่มั่นคงนะ ดังนั้น ความปรารถนาประการที่3ของเทวดาที่ตายลงมาก็คือ ขอให้ศรัทธาของเขาเนี่ย ประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดี ก็คืออย่าให้มีสมณะคือนักบวช พวกพราหมณ์หรือเทพ มารหรือพรหม หรือใครๆในโลก ชักจูงศรัทธาก็ออกไปจากพระศาสดาได้ นะ นี่เขาปรารถนามา ดังนั้นถ้าไม่มีใครดึงศรัทธาโยมออกไปจาก ตถาคตได้ก็ โยมก็สำเร็จ3ข้อนะซึ่งก็กำลัง ก้าวสู่ความเป็นอริยบุคคล นะอย่างนี้